คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศวิเคราะห์ปปชชี้มูลความผิดจริยธรรมสสพรรคก้าวไกลในกรณีชูสามนิ้ว ชี้มูลความผิดจริยธรรมอดีตสสอดีตรัฐมนตรีครอบครองที่ดินผิดกฎหมายปปชควรชี้มูลตัวเองด้วยหรือไม่ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ในกรณีเล่นแร่แปรธาตุนาฬิกาป้อมยี่สิบสองเรือนบิดเบือนความจริง
ในกรณีที่เป็นข่าว ขออนุญาตอ่านหัวข้อข่าว ด่วน ณัชชาก้าวไกล เจอปปชแจ้งข้อหา ร่วมม็อบชูสามนิ้ว เสรีภาพเสมอภาคประดลภาพ ก่อนที่ก็เป็นสสหรือว่าเป็นอดีตสสหรือไม่ทราบหรือก่อนสมัครสสคุณณัชชาเนี่ยสสกรุงเทพ เคยไปร่วมกับม็อบนิสิตนักศึกษาประชาชน ร่วมกับไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นเมื่อปีห้าสามและได้ไปร่วมกันชูสามนิ้ว สามนิ้ว มันหมายถึงเสรีภาพเสมอภาคประดลภาพ ความหมายลึกซึ้งกินใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าประเทศนี้ยึดถือสามนิ้ว ความกริ้วโกรธความโทษไปโทษมา ชี้หน้าด่ากันคงจะไม่บังเกิด แต่เราเตลิดเปิดเปิง ไปมองสามนิ้วเป็นพวกที่น่ารังเกียจเดียดฉันสามเกตพวกล้มเจ้า นิ้วที่หนึ่งหมายความว่าเสรีภาพ เสรีภาพเสมอภาคประดลภาพ ขออธิบายนิ้วสุดท้ายความหมายสุดท้าย คำว่าปรดลภาพหมายถึง ให้ทุกคนเนี่ย ในโลกนี้ในสังคมนี้ในประเทศนี้ มีความรักกันแบบฉันพี่น้อง ปรองดองสามัคคีทุกสีเสื้อ ความหมายนะครับลึกซึ้งกินใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เรามองเป็นสิ่งชั่วร้ายรัฐบาลไม่เคยประชาสัมพันธ์ ประเทศเพื่อนบ้าน ตอนไอ้ออนไลน์ยึดอำนาจใหม่ๆพี่น้องประชาชนก็ออกไปบนท้องถนนชูสามนิ้ว เสรีภาพเสมอภาคประดลภาพ ชูสามนิ้วอยู่ได้สักพัก ไอ้พวกนั้นก็เอาเอ็มสิบมาถึงปั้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 ง จนพี่น้องประชาชนถูกเข่นฆ่า ถูกจับกุมคุมขังอย่างมากมาย หลังๆมาพี่น้องชาวเมียนมาไม่กล้าชูสามนิ้วแล้ว แต่ไปชู เอ็ม สิบหก อาก้า เป็นยังไง เกิดการไล่ล่ากันทั้งประเทศ เขาเรียกร้องให้เกิดเสรีภาพเสมอภาคและรภาพ ในประเทศ แต่กลายเป็นเกิดอาเพศ ผมไม่ทราบว่าปปชนี่มีความคิดอย่างไร ถึงแจ้งข้อหานี้แก่อดีตสสเต้ แก่สสณัฐชา ผิดจริยธรรม เอาอะไรมาวัดจริยธรรมมันโผล่มาจากตรงไหน วัดได้กี่เซนติเมตรกี่เมตร เราวัดกันอย่างไร ถ้าผิดจริยธรรมจริงๆนะหัวหน้ารัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งมาจากเป็นหัวหน้ารัฐประหาร ซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐประหาร นายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านมา ผมมั่นใจว่าต้องผิดจริยธรรมอย่างสูงสุดชนิดคอหลุดจากบ่าเพราะอะไร ไปตั้งให้คนที่ปปชชี้มูลความผิด ว่าทุจริตอย่างมากมายเอามาเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่มีมูลความผิดปปชชี้มูลความผิดแท้จริงอย่างไรยังไม่พิสูจน์ แต่ถือว่ามัวหมองแล้ว ยังแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีอย่างนี้มันถือว่าผิดจริยธรรมหรือไม่ อดีตสสสุภชัยโพสุหรือครูใหญ่ อมถือครอง ที่ดิน ซึ่งหาเอกสารสิทธิ์ ก็ถูกชี้มูลความผิดร้ายแรง ปรีนาก็ถูกมีชี้มูลความผิดร้ายแรง อดีตสสสุชาติพิญโยมีพทบห้า ที่วังน้ำเขียว ก็ถูกชี้มูลความผิด แต่ตามที่จริงแล้วในขณะนี้ถ้าพี่น้องที่ไปดูใน Google สสและรัฐมนตรีครอบครองที่ดินผิดกฎหมายมีอยู่เกือบร้อยราย ทำไมไม่ชี้ให้หมด มาเลือกชี้อยู่เช่นนี้ มีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ นี่แหละ ที่ในรูปการ์ตูนที่ผมว่ารูปตาช่างเอียง เป็นรูปผู้หญิงปิดตาอยู่ ไอ้มือหนึ่งถือตาช่างเอียง ไอ้มือหนึ่งยื่นไปข้างหลังไปรับสตังค์ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความฉงนสมเพช ว่าตาช่างประเทศนี้มันเอียงประเทศแรกปปชชี้มูลความผิดคนอื่น ในเรื่องผิดจริยธรรมปปชควรหันไปชี้มูลความผิด ในการกระทำของตัวเองว่า บิดเบือนความจริง ทิ้งร่องรอยนาฬิกาเพื่อนยี่สิบห้าเรือนของป้อม ตามที่จริงถ้าปปช เดินไม่ตรงเถงแบบไม่เกรงใจใครไม่เกรงใจผู้แต่งตั้ง คนคนนั้นที่อยู่ในป่า คงไม่ได้เดินมาออกหน้าชูตาเช่นนี้ คงถูกคดีอย่างมากมาย นาฬิกาเพื่อบิดเบือนความจริง ที่อ้างว่ายืมเขามา คนที่ ถูกอ้างว่ายืมนาฬิกาเป็นเจ้าของนาฬิกาได้เสียชีวิตลง ในพินัยกรรมในมรดก ไม่มีนาฬิกาแม้แต่เรือนเดียว ทำคดีเลี้ยวรถคดไปมา หาความจริงสรุปไม่ได้ ไม่รู้จะลงเอยอย่างไร คุณวีระสมความคิด ก็ไปยื่นขอ เอกสารในการสอบสวนนาฬิกาเพื่อบิดเบือนความจริง ยี่สิบห้า เรือนเนี่ยมาดูที่มันเป็นอย่างไรปปชไม่ให้ จนคุณวีระสมความคิดไปยื่นร้องต่อศาลปกครอง สั่งให้ปปชส่งสำนวนสอบสวนนาฬิกาเพื่อนปปชทั้งหลาย ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ไม่ส่ง จนศาลปกครอง สั่งปรับในฐานะละเมิดคำสั่ง ขัดคำสั่งศาลปกครองปรับไปหนึ่งหมื่นบาทน้อยนิด ในเมื่อองค์กรสูงสุดที่ แสวงหาความเป็นธรรมนำมาตีแผ่แก่พี่น้องประชาชนเล่นแร่แปรธาตุซ่อนกลเช่นนี้ ผิดจริยธรรมหรือไม่ ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลเนี่ยอยากจะถามหัวใจปปชนี่ ไม่ใช่มาชี้หน้าแต่คนอื่นว่าผิดจริยธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ เคยชี้พวกตัวเองบ้างไหม ว่ามีความไม่รอบคอบชอบธรรมอย่างไร อยากให้สสทั้งหลายองค์กรที่ตรวจสอบทั้งหลายมาไล่ล่าจัดการปปชตรงนี้ อย่าให้คดีนาฬิกาเพื่อบิดเบือนความจริง ที่คุณวีระสมความคิดไล่ล่าจะลากคอปปชเข้าคุก ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลผมว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ยิ่งกว่าสสณัชชาก้าวไกลไปชูสามนิ้ว ผมเองก็ไปชู ชูด้วยภาคภูมิใจ ชูด้วยความภาคภูมิใจว่าเสรีภาพเสมอภาคประชาภาพอยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่พวกจันไรมันตีความไปไกลเกิน ว่าเป็นพวกที่ไม่รักชาติพวกชังชาติ เอาไปอย่างนั้น มีสสอดีตสส ข่าวนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวดูก่อนผมไม่ได้เขียนมาก็ขออภัยโทษด้วย เนี่ยสะเทือนปปช ถูกสอบ หลังอดีตสสร้องเรียน ปล่อยคดีใหญ่ขาดอายุความ ปล่อยคดีใหญ่ขาดอายุความ เหตุที่ปล่อยเพราะอะไร อาจจะมีการต่อรองผลประโยชน์ เมื่อผลประโยชน์ลงตัวความชั่วก็เป็นความดี พ้นไป เพราะฉะนั้นประเทศนี้หาความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ได้นะครับเสี่ยโจ้บอกว่าจ่ายส่วยเดือนเป็นร้อยล้าน ทุกหน่วยงานรัฐหมด น้ำมันเถื่อน และพี่น้องจะเชื่อหรือว่าปปชกกต องค์กรอะไรก็ดีเนี่ยที่มันบริสุทธิ์ยุติธรรมมันไม่กินส่วยพี่น้องเชื่อ การปล่อยคดี เนี่ย ไปสามสิบกว่าคดีผมยังไม่ตรวจสอบมีอะไรบ้างปล่อยให้หมดอายุความปปชจะต้องชี้ความจริงจ่างแจ้ง ให้ประชาชนได้ไม่คลางแคลงใจ ก่อนที่จะไปชี้มูลความผิด จริยธรรมใครชี้มูลตัวเองซะก่อน เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนจับตาสวชุดรักษาการนี้ ถ้ายังไม่สามารถประกาศสวชุดใหม่ได้ชุดรักษาการนี้จะเลือก องค์กรอิสระอีกครั้ง ตามที่จริงองค์กรอิสระเหล่านี้ มาทำหน้าที่พิทักษ์คุณงามความดีพิทักษ์ความเป็นธรรมกำจัดคนชั่วเนี่ย มันจะต้องเลือกโดยสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ให้ใครไม่กี่คนไปจิ้ม อย่างที่ผ่านมา แล้วเราจะชื่นชมแล้วเราจะศรัทธา ในความเที่ยงธรรมพวกนี้ได้หรือ คสชมันจิ้มมาหลายตัว ทั้งชั่วทั้งดี เหตุที่บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะให้พวกนี้ทำหน้าที่ อยู่ต่อไปอย่างนั้นหรือให้มันเป็นผีกระสือกัดกินประเทศจนเกิดอาเพศอยู่ในขณะนี้อย่างนั้นหรือ อย่างคดีเมื่อวานเห็นไหม ใครๆก็บอกว่าไม่รอด แต่ถุงขนมสองพันล้านที่ผมอ้าง ที่หมอวรงค์อ้างเนี่ย ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือ เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบ เมื่อผลประโยชน์มันลงตัว คนชั่วก็เป็นคนดีคนดีก็เป็นคนชั่ว เลยมันหมองมัวไปหมดประเทศนี้ ก่อนจบไม่พูดอะไรมากจะเดินทางการที่จะมาล้างคราบใครสิ่งเหล่านี้ให้ได้ มันจะต้องเริ่มจากภาคการเมือง เริ่มจากพรรคการเมือง เพราะว่าเป็นเรื่องของประชาชน ในยามที่แร้นแค้นสิ้นคนดีในขณะนี้ คนที่จะมาล้างคราบใครความชั่วตัดหัวคนชั่วได้ ถ้าเขาได้มาเป็นรัฐบาลก็คือพรรคก้าวไกล ถ้าพี่น้องประชาชน มองพรรคก้าวไกล ว่าน่าจะมาเป็น หัวหมู่ ในการนำต่อสู้ แก้ไของค์กรชั่วร้ายเหล่านี้ ก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนด้วย ผมไม่ใช่ช่วยให้เลือกแต่ให้โอกาสเขา ลองทำงานดู ปฏิรูปกองทัพปฏิรูปศาลปฏิรูปทหารตำรวจปฏิรูปราชการ ผมคิดว่าประเทศมันน่าอยู่กว่านี้ แต่พรรคการเมืองทั้งหลายที่เราเห็นกันนี่มันเป็นมาไม่รู้กี่ครั้ง เป็นตั้งแต่หัวดำยันหัวขาวเป็นถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน มันก็ยังทำการเมืองสามัญอยู่เช่นนี้แม้กระทั่งไอ้คนชั้นสิบสี่ บอกว่า ลึกซึ้งธรรมะพระพุทธเจ้า บอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน แต่เป็นยังไง เลี้ยงหลานแบบไหน พี่น้องตัดสินใจเอง อย่าให้ผมด่าไปมากกว่านี้เลย เพราะฉะนั้น ขอให้พี่น้องประชาชน คนที่เตรียมตัวเลือกนายกอบจ ปทุมธานีนครสวรรค์อุทัยธานีครั้งนี้ อบจการเมืองท้องถิ่นคือจุดเริ่มต้น ของการเมืองระดับชาติ แต่ถ้าการเมืองท้องถิ่น มีกลิ่นคราบไฟสกปรก ช่อฉน ไม่สุจริต มันก็จะลามติดมาถึงการเมืองระดับชาติ เพราะฉะนั้นปทุมธานีนครสวรรค์อุทัยธานี ต้องกวาดพวกผีเปรต ซื้อเสียงจับเลี้ยงประชาชนตั้งหัวคะแนนข่มขู่ประชาชน พี่น้องทั้งหลายก็ต้องช่วยกันนะครับ เอาขยะเหล่านี้ออกไปสักก่อน แล้วค่อยมาปฏิรูปการเมืองใหญ่เอาการเมืองท้องถิ่นให้มันขาวสะอาด อย่างนี้ประเทศชาติไปรอด ขอบคุณ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยครับ
Music. Start.